เรื่องราว ให้
I see you
เมื่อตอนที่ยังไม่มี
I see you
และเธอละไม่บอกเราเธอเดินไปเธอเดินตาใต้ศอก
อยู่เปล่าครับ อยู่ อยู่เปล่าเสื้อขาวอยู่เปล่าฮัลโหล
สุดท้ายไล่ออก ให้บอกความรู้สึกเราตรงเธอจะ
หายไปแล้วใช่ไหม
พบศัตรูแล้ว
กำลังเข้ากำลังกำลังวิ่งไป
พบศัตรูแล้ว
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ตื่นตัวเข้าไว้
กำลังวิ่งเข้าไปช่วยอยู่ โอ้โหร้อยเมตร ห่างกันหมดตัว ในในนี้ใช่ไหมในนี้ใช่ไหม อยู่ตรงไหน โอเคกลับธรรมดา อืม ตรงนี้ชุบไปแล้ว แถวๆตัวที่อยู่นอกบ้านไม่มีแล้วนะเคลียร์แล้วถ้าถ้าตัวที่อยู่นอกบ้านเคลียร์แล้ว
พบศัตรูแล้ว
เชดโด
ตื่นตัวเข้าไว้ ตื่นตัวเข้าไว้
ในในบ้านอีกตัวหนึ่งระวังนะ
ว่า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 
อืมไม่น่า
ว่า บอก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 ไม่ต้องเอาไม่ต้องมาเล่นคอมมันแล้ว แรงรถแม่ง